อืม
เออเออฟีบี้รับลูกเร็ว
ฉันก็มองไม่เห็นพวกเขาเหมือนกัน
เออ เออเอ้ย เฮ้ย เออ ไม่มีเป้าโจมตีเลยอะแล้วตอนนี้จะทำไงดีอะ
เว้นแต่ว่าเราจะเดาได้ว่าพวกเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
เออ ช่างมันเถอะได้แต่ลุ้นแล้วล่ะ เฮ้ย
เออเดาผิดแล้วพวกเราอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ฮ่าตอนนี้ถึงตาพวกเราแล้ว
ฮะพวกเต่าขี้ขลาดดูสิว่าแกจะเล่นอะไรได้
ดูของฉันสิคาถานินจาลับย่า
เฮ้ย ฮะฮะคาถานินจาลับอะไรกันก็แค่ความเร็วเต่าฉันใช้นิ้วเดียวก็รับได้แล้ว
คาถาลูกแยกร่าง
เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ยไอ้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  เฮ้ยเอาเอา ฟีบี้นักกีฬาทีมพยัคฆ์น้อยถูกคัดออกทีมนินจาเต่าได้หนึ่งคะแนน
เฮ้อเป็นไงล่ะตกใจไหมแปลกใจไหม
ฟีบี้เธอไม่เป็นไรใช่ไหม
เออทำเออทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
เอาละถึงตาพวกนายโจมตีแล้วใช้โอกาสนี้ให้ดีนะ
จีจี
เออเออ
คราวนี้เราต้องเปิดตาให้กว้างดูว่าพวกเขาจะหลบไปทางไหน
อืมไหนพูดถูก เห็นแล้วพวกเขาซ่อนอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่พวกเขาซ่อนอยู่ตรงโน้น
เออเออพวกเขาซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันแน่
เออ
เฮ้ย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  ไม่มีคะแนนสลับการโจมตีและป้องกัน
ขอโทษนะถึงตาฝ่ายเราโจมตีอีกแล้วนินจุสุลูกแยกร่าง
อย่าคิดว่าฉันจะหลงกลอีกเอสแดดดี้รีบมาหลบหลังฉันเร็ว
เออ
ดูของฉันสิ เอ๊ะเออเฮ้ยเออ
<laughs> หลอกพวกนายเล่น
อ่า
เออ
ซ่อนตัวอีกแล้วอ่ะพวกนี้เล่นบอลแข่งแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ
ก็ต้นกกหนาเกินไปฉันก็มองไม่เห็นเลย
เฮ้ยน่าโมโหโดนพวกเขาหลอกอีกแล้วไม่ใช่สิพวกเขากำลังทำให้ฉันเสียสมาธิ ทำให้ฉันไม่มีเวลาตั้งรับงั้นคราวหน้าฉันก็จะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อ่าฉันช่างฉลาดเหลือเกินนี่เฮ้ย ถึงตาพวกนายโจมตีแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เออนี่มันเออ
อ๋อ
เจ้าเล่ห์เกินไปแล้วอะ
ดูเหมือนพวกเขาจะยอมแพ้การโจมตีไปเลย
ตอนนี้เราตามหลังอยู่หนึ่งแต้มนะ แบบนี้ไม่ไหวฉันต้องหาวิธีให้พวกเขาออกมา อืมเออ
เออ
เออเออนึกออกแล้ว ฮ่าฮ่าอมยิ้มอาหารทะเลแสนอร่อยแจกฟรีมีทุกรสชาติเลือกได้ตามใจชอบมาช้าหมดนะนินจาเต่าผู้ใจดีฮ่าเออ ช่วยหมูน้อยที่กำลังจมน้ำคนนี้ด้วยอ่ะ ฮ่า ฮ่า เพื่อนเพื่อนนินจาเต่าอยากมาเต้นรำด้วยกันไหม สูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีก
จีจีจีนายเจอพวกเขาหรือยังอ่ะ
เฮ้ยยังเลยอดทนอีกหน่อยเออเออเออ
ดรเอ็มเหลือการแข่งขันรอบสุดท้ายของครึ่งแรกแล้วถ้าหาเต่านินจาไม่เจอก็คงพลิกกลับมาไม่ได้
อืม นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะให้พวกเขาได้รู้จักกับข้อบกพร่องของตัวเอง ความผิดพลาดเมื่อกี้เป็นความรับผิดชอบของทั้งสองคน แม้ว่าลูกแยกร่างจะมาอย่างกระทันหันแต่พลังโจมตีไม่ได้แรงนัก ที่ฟีบี้หมดพลังด้วยลูกเดียวเป็นเพราะขาดการฝึกป้องกันส่วนจีจีมัวแต่ไล่ตามการเพิ่มพลังของวูดดี้ละเลยการวางแผนกลยุทธ์ และนี่ก็จึงทำให้เกิดสถานการณ์เชิงรับแบบนี้
จบครึ่งแรกให้พักสักครู่
เย้ เย้
ดูเหมือนพวกเขาตั้งใจจะรักษาความได้เปรียบหนึ่งแต้มไปจนจบเกมนะ
ไม่นึกว่าจะมีทีมแบบนี้ด้วยไม่มีน้ำใจนักกีฬาเอาซะเลย
สำคัญคือถ้าครึ่งหลังยังเป็นแบบนี้จะทำยังไงเราก็แพ้แน่นะสิ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
ว่าไงพวกเธอเห็นอะไรในเกมบ้าง
อืมเออผมคิดว่าทีมนินจามันเจ้าเล่ห์มากอะ
น้ำ
ส่วนผมอะเออเออจีจีควรลดน้ำหนักบ้างนะ
ฮะ เออเออเออ
พวกเราประเมินทีมนินจาเต่าต่ำเกินไปพวกเราไม่ได้ศึกษากลยุทธ์ของทีมนินจาเต่าก่อนการแข่งขันทำให้เราไม่มีวิธีรับมือและตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
ซูเปอร์โลลิปอปใช้ประกายแวววาวเชิดฉายร้องหาเธอยามต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่ง ซูเปอร์ ลอลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอโดนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน ยามเมื่อซูเปอร์ลอลีปอปร่างลาเพื่อเรายังอยู่เคียงข้างกายให้ฉันมุ่งมั่นแล้วก็แข็งแกร่งมอบพลังเกินคิดฝันไกล ยามเมื่อซูเปอร์ลอลีปอปร่างลาก็ยังเหลือพลังแห่งรักเข้ามาทำให้ฉันนั้นมั่นใจพอบินไปให้ถึงความฝัน ซูเปอร์ลอลิปอปแสงประกายแวววาวเชิดชายร้องหายามเธอต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่งซูเปอร์ลอลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอร้อนใจ เราจะก้าวไปพร้อมซูเปอร์ลอลิปอปแสงประกายแวววาวเชิดชายร้องหาเธอยามต้องการขอความกล้าและความแข็งแกร่ง ซูเปอร์ลอลิปอปด้วยพลังเวทมนต์เหลือแสนไม่ต้องกลัวหากเธอร้อนใจ เราจะก้าวไปพร้อมกัน
เอ็ม cn Global เอ็ม วี Group
โอเจ